ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะฮะ และเหมือนเช่นเคยนะครับว่าเมื่อมีการเปลี่ยนเดือนในแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีแพ็ค Bounty Broker เข้ามาใหม่ใช่ไหมณ ปัจจุบันปีใหม่ตอนนี้เนี่ย เป็นแพ็คที่มีชื่อว่า The Bundle Up Pack นะครับ ไอเทมข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมได้เลยนะครับ ชิ้นแรกครับมีชื่อว่าหมวก Bomber นะครับลายโลโก้เกม State of Decay นี่แหละ วิธีการได้รับก็คือ ใช้ระเบิดสังหาร Feral ทั้งหมด 2 ตัวก็พอนะครับ ง่ายๆ สบายมาก ชิ้นที่ 2 ต่อมาคือเสื้อ Bomber สีแดงเลือดหมูนะครับ Crimson นะ วิธีการได้รับก็คือ craft ลูกดอกหน้าไม้ 90 ลูกก็เสร็จนะครับ ต่อมาชิ้นที่ 3 นะครับ หมวกไหมพรม Ear Flop สี Olive Green วิธีการได้รับก็คือ craft Painkiller 30 ชิ้นนะครับ ต่อมาชิ้นที่ 4 นะครับ มีด Close Combat ที่มีชื่อว่า Antler Knife นะครับ มีดเขากวางนะ วิธีการได้รับก็คือ สังหาร Bloater ด้วยหน้าไม้ 2 ตัวนะครับ อันนี้ง่ายมากๆ ไม่ยากเลยนะครับ ต่อมาชิ้นที่ 5 นะครับ ปืนพก M9 แบบเดิมๆ ไม่แต่งไม่มี dot อะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเก็บเอาไว้เนี่ย ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วเนาะ วิธีการได้รับก็คือ สังหาร Juggernaut 1ตัวด้วยปืนพกนะครับ อันนี้อาจจะเป็นปัญหานิดนึง แนะนำว่าไปทำใน Green Zone แล้วกันนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ ต่อมาครับชิ้นที่ 6 ก็คือ M1911 The Producer นะครับ อีกหนึ่งปืนระดับ rare ของสาย 1911 นั่นเองนะ วิธีการได้รับก็คือ สังหารซอมบี้เกราะด้วยมีดสั้น Close Combat 5 ตัว อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ต่อมาชิ้นที่ 7 นะครับ Ice Axe นั่นเองนะ สมัยก่อนเนี่ยอาวุธนี้คืออาวุธ meta เลยนะ <laughs> ใช้งานได้สบายมากๆนะครับ ทนทานด้วย หลายๆคนนะครับ สมัยก่อนก็มีการแนะนำเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับว่า อ๋อ ผมใช้ Ice Axe นะ มันใช้งานได้ดีนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้งานได้ดีอยู่นะ ก็แนะนำนะครับว่าให้ไปทำด้วยเนาะ วิธีการได้รับก็คือ ตัดแขนซอมบี้ Blood Plague นะครับ ทั้งหมด 35 ตัวนะครับ แล้วก็ไปรับกับลุงได้เลย ต่อมาชิ้นที่ 8 ครับ ไม้เขี่ยไฟ Fire Poker วิธีการได้รับก็คือ สังหาร Bloater 4 ตัวด้วยไฟก็พอนะครับอาจจะฟังก่อนนะครับ ถ้าใช้ไฟกับ Bloater นะครับ ก็ระวังระเบิดใส่ตัวเลยนะ เพราะว่าถ้าปาไฟใส่มันเนี่ย Bloater มันจะบึ้มเอานะครับ ระวังด้วยเนาะ สุดท้ายครับไอเทมชิ้นที่ 9 mod เตาผิงเพิ่ม morale นั่นเองนะ จะสามารถทำงานได้ ถ้าหากว่าในบ้านเพื่อนๆเนี่ยยังมี Material เหลืออยู่นะครับ วัสดุก่อสร้างอะนะ เพราะงั้นนะครับ ถ้าติดตั้ง mod นี้เอาไว้แล้ว มันจะกิน Material ไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ วิธีการได้รับก็คือ ขับรถชน Screamer 5 ตัว อันนี้ง่ายมากๆนะครับ อย่าลืมไปทำเลยนะ โอเคครับ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับแพ็ค Bundle Up Pack นะฮะ อันนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าเพื่อนนะครับ แต่ก็ยังมีของน่าสะสมอยู่บ้างนะ อย่าลืมไปทำกันมาด้วยนะครับ และปัจจุบันนะครับแพ็ค Fearsome Footage กำลังจะหมดไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะครับ อย่าลืมไปทำด้วย เพราะว่าเป็นแพ็คของฮาโลวีน แล้วก็มีของน่าเก็บค่อนข้างเยอะนะครับ จะได้ไม่เสียดายของนะสำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ